ที่เราเห็นอยู่นี่คือ
ไก่ยักษ์บราซิล
ไก่ยักษ์บราซิล
ค่ะ
ไปเอาสายพันธุ์มาจากไหนพี่
เอามาจากชัยภูมิแล้วก็ภาคกลาง แต่ว่าพี่ก็ยังไม่ได้ศึกษาแต่เรามองว่าเห็นมันแปลกก็เลย
อืม อืม
สั่งเข้ามาเลี้ยง
คือรูปทรงเขาจะใหญ่เขาจะยาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพ่อพันธุ์เขาก็จะสูงประมาณ1 เมตร
1 เมตร
ใช่ค่ะ
1 เมตรก็คือครึ่งคนเลยนะคนคนคนหนึ่งคือแค่
ใช่
สูงสุดใน2 เมตรเกือบไม่ถึงใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ใช่
แล้วคิดยังไงถึงอยากเลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับ
รู้สึกว่ามันแปลกเฉยๆแล้วก็
แล้ว มันสวยด้วย
มันสวยแล้วก็แถวนี้ยังไม่มีใครเลี้ยงเราก็เลย้คิดอยากเอามาต่อยอดหมายถึงว่าในอนาคตเราอาจจะ
โอ
ขยายพันธุ์เพื่อที่จะแบ่งปันให้กับเกษตรกรผู้ที่สนใจ
อืม
ค่ะ
คือเป็นไก่สวยงาม
ใช่ค่ะ
คือเขาไม่ได้ไปเป็นไก่เนื้อไก่อะไรใช่ไหมครับ
น่าจะกินได้เหมือนไก่บ้านบ้านเรานะแต่หมายถึงว่า
เออแต่ รสชาติเรายังไม่รู้เนาะ
ยังไม่รู้ค่ะเพราะว่าเราเพิ่งนำเข้ามาเลี้ยงได้4-5
โอ้
เดือน
อืม ได้มาเยอะเท่าไหร่ครับ
ได้ ตอนแรกสั่งมาเจ็ดตัวตาย เหลือห้าตัว
อืม
ค่ะตายไปสอง
มรณภาพไปสองตัว <laughs> ก็คือเหลือห้าตัวเนาะแต่เรารู้เพศในเราคัดเพศมาไหมตอนนั้น
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเขาจะบอกว่าขายเป็นคู่
อืม
แต่ว่าพอเอามาถามว่าเดือนหนึ่งที่เราซื้อมามันน่าจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ
อืม